ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สังคมที่สงบและเป็นส่วนตัวค่ะ กับบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยว ซอยอ่อนนุช 53 ทำเลดีเยี่ยมค่ะ ใกล้ที่ตั้งสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่บ้านวิรัลพัชรสุขุมวิท 77 นะคะ หรือว่าตั้งอยู่ในซอยอ่อนนุช 53 ค่ะ เป็นโครงการที่เดินทางสะดวกมากๆนะคะ ไปสนามบินสุวรรณภูมิ ไปมอเตอร์เวย์ค่ะ อยู่ไม่ไกลจากทางด่วนพระราม 9 นะคะ และยังใกล้กับ BTS อ่อนนุชค่ะ และใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง หลังนี้เนื้อที่ดิน 45.4 ตารางวาค่ะ ให้พื้นที่ใช้สอยมาถึง 150 ตารางเมตร หน้ากว้าง 12 เมตรนะคะ ก็เลยทำให้สามารถจอดรถในบ้านได้ 2 คันค่ะ ภายในบ้านมีด้วยกันทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องพระ แล้วก็ 1 ห้องครัวค่ะ ถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ใกล้พาราไดซ์พาร์คศรีนครินทร์ค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจบ้านแฝด 2 ชั้น วิรัลพัชรสุขุมวิท 77 นะคะ หรือซอยอ่อนนุช 53 สามารถติดต่อสอบถามเพื่อนัดเข้าดูบ้านหลังนี้ได้นะคะ บอกเลยค่ะว่าบ้านสวยพร้อมอยู่ตกแต่งสไตล์โมเดิร์นค่ะ หากสนใจนัดดูได้นะคะ ขอบคุณค่ะ